และเมื่อสายตรวจรถจักรยานยนต์นะครับ มาถึงที่เกิดเหตุนะครับ ก็ได้ทำ ซึ่งระหว่างเจรจานะครับ ทางผู้ก่อเหตุนะครับ ก็ยังมีท่าทีในส่วนของการอาละวาดนะครับ และมีการข่มขู่ทำร้ายร่างกายนะครับ หลังจากใช้เวลาในการพูดคุยเจรจานะครับ เพื่อให้ผู้ก่อเหตุนะครับยินยอมในการมอบตัวนะครับ ซึ่งผู้ก่อเหตุก็ยังไม่มีท่าทีที่จะหยุดการกระทำนะครับ จึงได้แจ้งมายังสภ.พัทลุงนะครับ เพื่อรายงานเหตุเบื้องต้น แล้วก็ร้องขอการเสริมกำลังนะครับ โดยเมื่อร้อยเวร20นะครับ ได้รับแจ้งนะครับ เมื่อชุดสายตรวจนะครับ โดยหัวหน้าชุดร้อยเวร220นะครับ มาถึงที่เกิดเหตุนะครับ ก็มีการจัดชุดในการเข้าควบคุมนะครับ โดยมีเป็นชุดไม้งามแล้วก็ปืนไฟฟ้านะครับ และในการพูดคุยเจรจาอย่างต่อเนื่องนะครับทำการพูดคุยเพื่อให้ผู้ก่อเหตุนะครับสงบสติอารมณ์นะครับ โดยการปฏิบัตินะครับก็คือจะมีการเข้าระงับเหตุแล้วก็ใช้อาวุธปืนใช้อาวุธเป็นไม้งามนะครับ โดยมีการ cover ระหว่างนั้นตัวชุดก็มีการเจรจาต่อรองนะครับ เพื่อให้ผู้ก่อเหตุนะครับสงบสติอารมณ์นะครับ หลังจากเจรจาไปได้สักพักนะครับ ผู้ก่อเหตุก็ยังไม่มีท่าทีที่จะอ่อนลงนะครับ ซึ่งเมื่อพิจารณาจากสถานการณ์นะครับเกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อผู้สัญจรไปมานะครับ ทางหัวหน้าชุดจึงพิจารณาในการใช้เป็นอาวุธปืนไฟฟ้านะครับ จากนั้นก็ทำการควบคุมตัวของผู้ก่อเหตุนะครับ และก็มีการค้นตัวเพื่อตรวจหาอาวุธเพิ่มเติมหรือว่าสิ่งผิดกฎหมาย